สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีสกู๊ปพิเศษมานำเสนอนะครับ คือการเรียงไทม์ไลน์ของจักรวาล High and Low พร้อมทั้งอธิบายเนื้อเรื่องคร่าวๆ ของจักรวาล High and Low นะครับ ว่าเราควรจะดูภาคไหนเรื่องไหนก่อนนั่นเองนะครับ โดยเรามาเริ่มกันที่ฉบับซีรีส์อย่าง High and Low The Story of Sword กันนะครับ ซึ่งเป็นซีซั่น1 โดยจะเล่าเรื่องราวหลักๆ โดยใช้สมาพันธ์ซังโนะเป็นตัวหลักในการเดินเรื่อง พร้อมทั้งอธิบายความเป็นมาของกลุ่มต่างๆ ในซอสนั่นเองนะครับ แล้วก็ทั้งการเป็นผู้นำของมุรายามะว่าทำไมเขาถึงได้เป็น อดีตของร็อกกี้กับพวกเดาเรื่องราวของครอบครัวแห่งเมืองไร้นาม และการกลับมาแก้แค้นเพื่อตระกูลฮิวกะ ของดารุมะนั่นเองนะครับ 2 นะครับ High and Low ซีซั่น2นั่นเอง โดยในซีรีส์นี้จะเล่าถึงจุดกำเนิดและจุดล่มสลายของกลุ่มในตำนานอย่างมุเกนนั่นเองนะครับ พร้อมทั้งอธิบายถึงสมาชิกแต่ละคนในรุ่นแรกของกลุ่มมุเกน และพูดถึงกลุ่มที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอย่าง Mighty Warrior และการปรากฏตัวผู้ท้าชิงตำแหน่งของโอยะอย่างโทโรโรกินั่นเองนะครับ 3 นะครับ Road to High and Low โดยในเรื่องนี้จะเล่าถึง เพื่อนทั้ง 3 อย่างครอปบ้ายามาโตะและก็โนโบรุนะครับ รวมทั้งจะเล่าถึงการก่อตั้งสมาพันธ์ซังโนะของคอปบ้า หลังจากที่กลุ่มมุเกนเพิ่งล่มสลายไปนั่นเองนะครับ โดยเรื่องนี้เราจะดูหรือไม่ดูก็ได้นะครับ เพราะว่าในซีรีส์ อย่างซีซั่น1และซีซั่น2ก็มีการเกริ่นเนื้อเรื่องอยู่แล้วนะครับ ทำให้เราจะดู Road to High and Low ก็ได้หรือไม่ดูก็ได้นั่นเองนะครับ 4 นะครับ High and Low The Movie โดยในเรื่องนั้นจะมีเหตุการณ์สำคัญก็คือการที่โคฮาคุต้องการที่จะทำลายซอสทั้งหมด โดยร่วมมือกับพวก Mighty Warrior ทำให้เกิดศึกที่ท่าเรือที่พวกซอสรวมตัวกัน เพื่อต่อสู้กับโคฮาคุและไมตี้นั่นเองนะครับ เรื่องที่ 5 นะครับ High and Low The Red Lane อันนี้จะเป็นเรื่องราวของพี่น้องอามามิยะทั้ง 3 คนนั่นเองนะครับ จะเป็นเนื้อเรื่องคาบเกี่ยวระหว่างภาค 1 แล้วก็ก่อนเข้าภาค 2นั่นเองครับ จะเป็นเนื้อเรื่องหลังจากจบภาค 1 ที่กำลังจะเข้าภาค 2 นั่นเองครับของ The Movie จะเป็นการเล่าถึงจุดกำเนิดของพี่น้องอามามิยะ และการตามหาตัวของพี่ชายคนโตที่หายไปทำให้มาซากิและฮิโรโตะ ต้องเข้าไปพัวพันกับพวกคามิโซโนะจนทำให้เกิดการสูญเสียที่ไม่สามารถนำกลับคืนมาได้นั่นเองนะครับ 6. High and Low The Movie 2 End of Sky จะเล่าถึงการกลับมาของศัตรูคู่แค้นของล็อกกี้ นั่นก็คือรันมารุหัวหน้าของกลุ่มเดานั่นเองนะครับ และการปรากฏตัวของเจสซี่ สมาชิกกลุ่ม Mighty Warrior ที่มากความสามารถสุดๆ ที่มาพร้อมกับเหล่าแก๊งคนคุก จนทำให้เกิดศึกสถานีรถไฟที่พวกซอสรวมตัวกันอีกครั้งด้วยสายสัมพันธ์ของซอสเพื่อเข้าช่วยเหลือล็อกกี้นั่นเองนะครับ เรื่องที่ 7 นะครับ High and Low The Movie 3 Final Mission ภารกิจสุดท้ายของสองพี่น้องอามามิยะในการเปิดโปงพวกคุริวกรุ๊ป โดยได้รับความร่วมมือจากซอสทั้งหมดในการเข้าทลายแท่นสารเคมี เพื่อหาหลักฐานเอกสารในการทำลายแผนการสร้างคาสิโนของพวกคุริวกรุ๊ปนั่นเองครับ
行くぞ。
8 นะครับ High and Low The World Episode O เป็นการเกริ่นนำก่อนเข้า The Movie นะครับ โดยเป็นซีรีส์ที่มีเพียง 6 ตอนเท่านั้น โดยจะเล่าถึงการชิงอำนาจผู้นำโอยะของกลุ่มต่างๆ ภายในภาคเรียนปกติของโอยะนะครับ และการกลับมาของชายที่จะขึ้นเป็นตำนานอย่างฮานาโอกะฟูจิโอะนั่นเอง โดยใน High and Low The World Episode O นี้นะครับ จะเป็นเนื้อเรื่องระหว่าง The Movie 2 นั่นเองครับ ก็เพราะว่าในซีรีส์นี้จะมีการเล่าถึงการที่มุรายามะเข้าไปต่อสู้กับฮิวกะ เพื่อขอให้ฮิวกะไปช่วยล็อกกี้ใน The Movie ภาค 2 ด้วยนั่นเองนะครับ
ヒューガちゃん、来てくれると思う。
俺が勝ったらさ、スウォード協定結んでくんねえかな。
勝てなかったらどうする？
そん時考える。
ヒューガに勝ったのか？想像しなさい、想像。あれ、こんだけしかいない？
古谷と一緒にダンプスタンバイ済み。
よっしゃ、てめえら！ロッキーのラスカルちゃんたち。助けに行くぞ。
มาต่อกันที่ The Movie สุดท้ายนะครับ High and Low The World อันนี้จะเป็นการเล่าถึงเมื่อ2โรงเรียนเกิดความเข้าใจผิดกันระหว่างโอยะและโฮเซนนะครับทำให้ต้องมาต่อสู้กันเพื่อตัดสินผลแพ้ชนะ แต่ทว่ากลับเกิดเรื่องราวบางอย่างจนทำให้พวกเขาต้องร่วมมือกันเพื่อจัดการอะไรบางอย่างนั่นเองนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเรียงไทม์ไลน์ว่าเราควรดูภาคไหนก่อนเป็นอันดับแรกภาคไหนเป็นอันดับสุดท้าย แต่ว่ายังเหลืออีกภาคหนึ่งนะครับที่ผมไม่ได้พูดนี้นั่นก็คือ DTC นั่นเองนะครับ จะเป็นการเล่าของ 3 คนในสมาพันธ์ซังโนะอย่างดันซัง เทสึแล้วก็จิฮารุนั่นเองนะครับ จะเป็นแบบเนื้อเรื่องเสริมเล็กๆน้อยๆครับ อันนี้เอาไว้ดูเอาฮา จะดูก็ได้หรือไม่ดูก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจากกันเพียงเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็เชิญติชมได้ตามสบายนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอขอบคุณครับ